เหตุมาเราได้คุยกับคุณทรัมป์แล้วก็คุณอันวาหรือยังครับท่านนายก
ไม่คุยครับ
ไม่ไม่จำเป็นต้องแจ้งเขาก่อนไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของประเทศไทยกับประเทศคู่กรณีครับ
กังวลว่าจะส่งผลต่อการเจรจาภาษีไหมครับ
ไม่กังวลครับ
คือถ้าฟังซุ้มเสียงนี่คือชัดเจนเด็ดขาดสองมุมที่ผมว่าเดี๋ยวถามทั้งสองท่านคือบางท่านบอกว่าโอ้โหอย่างเงี้ยดีไม่ต้องไปคุยแล้วนี่มันสถานการณ์การรบแล้วอีกมุมนึงอ่ะบางท่านที่เป็นนักวิชาการนักการทูตก็เป็นห่วง
ครับ ครับ
ในเวทีโลกว่าเฮ้ยเราต้องเปิดช่องเจรจาไว้หน่อยไหมคุณจตุพรมองไงฮะ
คือ สุดท้ายเนี่ยนะครับหลังจากรบกันจน แบบไม่อยากรบกันต่อแล้วนะ
ครับ
หมายถึงว่าเบ็ดเสร็จไอ้เนี่ยค่อยเจรจา
อืม
คือเราก็ต้องมีบทเรียนเหมือนกันว่าอันวาฮิบราฮิมเนี่ย
ครับ
ทั้งสองครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง ครั้งแรกนี่นะครับดูถูกเหยียดหยามท่วงทำนองภาษากาย
อืม
การกระทำเสียหายกันเสียด้วยซ้ำประธานาธิบดีทรัมป์ก็เหมือนกันนะครับก็
ครับ
American first คือ
นึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงตัวเองก่อน
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็ต้องคิดถึงประเทศไทยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าถ้าปฏิบัติ ตามเงื่อนไขข้อตกลงเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องเจรจากันทั้งสองครั้งเรื่องราวมันก็เดินมาไม่ถึงจุดนี้
ครับ
แต่ถ้ารบแล้วก็เจรจาแล้วก็หยุดเราจะรบอย่างนี้ตลอดชาติไม่ต้องทำมาหากินนะ
อืม
ก็คือหมายความก็อยู่ในสภาพที่มันตึงเครียดกัน จบก็คือต้องจบอะ
ครับ
แต่ว่านี่ครับจบแบบค้างค้างคาคานะครับแบบบทเรียนยี่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ย
อืม
เราเองเนี่ยนะครับถ้าไปเดินใครไปเดินอย่างนั้นอีกนะ ผมว่าเนี่ยครับคนไทยเขาไม่เอาไว้
อืม
เพราะนี่นะครับไอ้นั่นมันสร้างความเสียหายไปทำความผิดซ้ำ
ครับ
มาเลเซียนะครับอันวาฮิบราฮิมนั้นผมว่า คือไม่ควรจะเอาสถานการณ์นี้มา เป็นเครื่องมือการเมืองภายในของตัวเอง
อืม
และความจริงนั้นเนี่ยนะครับ ท่วงทำนองเนี่ย สิ่งที่อันวาฮิบราฮิมปฏิบัติกับการกับไทยนั้น
ครับ
นะครับเป็นเรื่องที่ควรจะต้องถูกประณามมากที่สุด
อืมอืม
คือเขาหาความเป็นกลางไม่ได้แต่ริคิดจะเป็นกรรมการ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจอนาคตของเราเอง
อืม
เราไปตามใจไอ้พวกนี้เนี่ยเราเจ๊งบงมาแล้วสองรอบนะ